กรรมเริ่มพิพากษา 4 ปีเกิด 4 ปีดับ จะเกิดภัยพิบัติใหญ่ หายนะ สูญเสีย พลัดพราก เข้าสู่ในยุคที่ศีลนั้นมันเสื่อมทรามลง ก่อนจะไปรับฟังก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเรานะคะ มนุษย์นั้นมีแต่ความอยากได้ใคร่มี มีแต่การถือตัวถือตน เรียกว่าไม่มีความเมตตาเกื้อกูลต่อกัน มีแต่ความแข่งแย่งชิงดีชิงเด่น สุดท้ายโลกใบนี้ก็ต้องทำหน้าที่เอาตัวรอด คือรักษาความสมดุลของโลก คือรักษาธรรมไว้ การรักษาธรรมไว้นี้หมายถึงว่าจะรักษาเฉพาะผู้มีธรรม บุคคลจะมีธรรมได้ บุคคลนั้นต้องมีศีลเสียก่อน บุคคลใดที่จะรักษาศีลได้ บุคคลนั้นก็ต้องมีธรรม มีวาสนาบารมีเก่าที่เคยบำเพ็ญมาก่อนนั่นแล ถึงจะเจริญศีล ถึงจะเจริญภาวนา ถึงจะมานั่งบัลลังก์เขาคู ถ้านอกเหนือจากนั้นเรียกว่า เปรตอสุรกาย สัตว์นรกก็ดี ได้แฝงมาเกิด ดังนั้นมันเป็นธรรมดา เมื่อโยมถืออะไรหนักจนเกินไปหากว่าสิ่งนั้นมันทำให้โยมนั้นเป็นอันตราย แต่ถ้าโยมตัดสินใจวางมันลงได้แล้ว โยมจะอยู่รอดปลอดภัย โยมก็ต้องทำเช่นนั้น ขอให้จงจำไว้ว่า ไม่ว่ามนุษย์ผู้ใดหน้าไหน ก็ย่อมเห็นแก่ตัวแก่ตนเสียก่อน โลกใบนี้ก็เช่นกัน เขากำลังสลัด เพราะว่ามันแน่นจนเกินไป จริงอยู่ว่ามนุษย์นั้นมันเกิดได้ง่ายแต่เกิดมาพร้อมกับศีลกับธรรม บุญญาธิการบารมีนั้นเกิดยาก เพราะว่าอสุรกายผีเปรตนั้นมันได้แฝงอาศัยมาเกิด ก็อย่างที่ฉันบอก เมื่อนรกภูมินั้นมันมีรอยร้าว สัตว์นรกนั้นมันก็แอบแฝงมาเกิดได้มากขึ้น นั้นเหตุเพราะว่ามันเรียกว่าการเกิดเหลื่อมศีล ผิดศีล ดังนั้นเหตุการณ์นั้นมันจึงบ่งบอกได้ว่าเมื่อมันมีการเหลื่อมล้ำด้วยศีลด้วยธรรมแล้ว ความแตกแยกแห่งหมู่คณะก็บังเกิดขึ้น ในหมู่สงฆ์ก็บังเกิดขึ้น แห่งความแตกแยก จริงหรือไม่จริง นั้นไม่มีใครรู้ได้ แต่กรรมนั้นแล เมื่อมันให้ผลแล้ว ก็ไม่มีอะไรต้านทานได้ เมื่อน้ำแห้ง ต่อที่มันถูกปิดไว้ มันก็โผล่ของมันเอง เข้าใจไหม ดังนั้นบุญที่โยมเกิดมาเป็นมนุษย์นี้ ถือว่าเป็นบุญใหญ่แล้ว อย่าให้มันลด เพราะถ้ามันลดน่ะ สิ่งที่โยมจะต้องเป็น ก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน คือเรียกว่าไม่ต่างอะไรกับสัตว์เดรัจฉาน แค่มันเหลื่อมล้ำที่โยมนั้นมีภาษาพูดสื่อสารเข้าใจกัน ดังนั้นอย่าทำตัวให้เกียจคร้าน เมื่อมีกายสังขารเป็นของวิเศษแล้ว อย่าให้จิตใจของโยมนั้นมันเสื่อมทรามไป จงเอาความภาคเพียรนนั้นแลระลึกถึงองค์กรรมฐานองค์ภาวนา องค์กรรมฐานคืออะไร องค์กรรมฐานก็คือว่าสิ่งใดที่โยมระลึกแล้วทำให้โยมนั้นมีความสละมีความปล่อยวางมีความมักน้อยเรียกว่าความสันโดษเกิดขึ้นนั้นแลบุคคลผู้นั้นกำลังน้อมจิตน้อมกายวาจาใจเข้าสู่กรรมฐาน อันที่สองก็ต้องมีองค์ภาวนาเพราะจะทำให้ใจของโยมนั้นตั้งมั่นมีหลักชัยเมื่อโยมมีองค์ภาวนาแล้วบุคคลใดมีองค์ภาวนาบุคคลนั้นจะมีเทพเทวดาคอยรักษามีท้าวเวสสุวรรณโนคอยตามดูแลจิตวิญญาณของโยมถึงแม้โยมจะจมน้ำไฟไหม้อย่างไรอานิสงส์ตรงนี้จะไม่สามารถทำให้โยมนั้นตายเองได้นอกจากโยมนั้นจะปลงสังขารตัวเอง ดังนั้นอนุภาพแห่งพระกรรมฐานก็ดีแห่งการเจริญภาวนาก็ดียิ่งใหญ่นักไม่มีประมาณอย่าได้ดูถูกดูแคลนต่อไปโยมจะได้รู้ว่าอำนาจแห่งพระรัตนตรัยนั้นยิ่งใหญ่เพียงใด บุคคลผู้นั้นจะรู้ได้ก็จะเกิดขึ้นกับตัวของบุคคลนั้นเองต่อเมื่อว่ามีภัย ของขลังจะขลังศักดิ์สิทธิ์แค่ไหนมันต้องไปประสบเหตุการณ์ก่อนใช่ไหมถึงจะรู้เช่นเดียวกันต่อไปโยมก็จะได้รู้ว่าสิ่งที่โยมประพฤติปฏิบัติมานั้นมันมีประโยชน์เพียงใดไม่ใช่สิ่งที่โยมทำแล้วจะงมงาย เมื่อเหตุการณ์มันประจักษ์ประสบกับโยมเองแล้วต่อไปโยมจะมีความเชื่อมั่นศรัทธาในพระรัตนตรัยสิ่งที่โยมทำมานั้นมันก็จะทำให้โยมนั้นเข้าถึงบารมีวาสนาเก่าของโยมได้ไว ดังนั้นที่ฉันบอกว่า4ปีเกิด4ปีดับนั่นหมายถึงว่าต่อไปจากนี้ปี60นี้จะนับเป็นปีแรกเมื่อครบ4ปีนั่นเรียกว่า4ปีเกิดเรียกว่าเกิดภัย4ปีดับนั้นเรียกว่ามีการตายจึงเรียกว่า4ปีเกิด4ปีดับจึงเรียกว่าภพทั้ง3ภพนั้นจะถูกเปิดออก 1. ธรณีจะแยกอันที่สองก็จะเรียกว่ามีการตายเกิดขึ้นนี่คือนรกภูมิอันที่สามสวรรค์จะถูกเปิดบุคคลใดที่เจริญทานศีลภาวนามาแล้วเมื่อเห็นอย่างนี้ด้วยสดับด้วยสัมผัสด้วยตาก็ดีด้วยกลิ่นก็ดีในความสยดสยองแห่งซากศพซากผีสิ่งเหล่านี้จะทำให้โยมนั้นเข้าถึงหัวใจของพระรัตนตรัย มาบัดนี้ก็ครบ4ปีเกิดแล้วก็4ปีดับนั่นก็คือเกิดภัยพิบัติอันว่าดับนั้นก็คือความตายคือหายนะความพลัดพรากและก็คือว่าใครสร้างผลกรรมดีผลกรรมดีนั้นจะสนองใครสร้างกรรมชั่วไว้กรรมชั่วนั้นก็จะให้ผลนั่นหมายถึงว่ากรรมจะเริ่มพิพากษานั่นเอง นั่นหมายถึงว่าใครเจริญในทานศีลภาวนาแม้จะได้รับความทุกข์ร้อนก็เพียงเบาบางเพราะว่าผลแห่งบุญนั้นที่เคยทำไว้มันจะมารักษาจิตให้เรานั้นไม่เร่าร้อนนั่นเองคือจะปล่อยวางเห็นตามความเป็นจริงเห็นความตายเป็นของธรรมดาเห็นความพลัดพรากเป็นของธรรมดาก็เพราะว่ามีกรรมฐานมีวิชาแล้วตัวจิตมันก็จะปล่อยน้อมเข้าไปสู่ไตรลักษณญาณเข้าไปอีกอย่างนี้เรียกว่าบุคคลผู้นั้นมีที่พึ่งเป็นสรณะ เหมือนในครั้งหนึ่งท่านสมเด็จโตได้สอนให้พวกโยมนั้นไปสวรรค์กันคือการเจริญความดีมาในยุคนี้บัดนี้เห็นว่าโลกนั้นจะมีภัยสวรรค์นั้นอาจจะไม่พอที่จะอยู่ในเวลาของอายุไขเป็นทิพย์เพราะนับจากนี้ไปจนกว่าจะถึง 5,000 ปีของศาสนาของพระสมณโคดมจะมีแต่ความทุกข์มีแต่ภัยพิบัติมีแต่ความโกลาหลเพราะมันจะเข้าไปสู่ยุคมิกสัญญีเรียกว่ายุคที่ศีลนั้นมันเสื่อมทราม คำว่าเสื่อมทรามหมายถึงมนุษย์นั้นจะขาดจากศีลจากธรรมมากยิ่งขึ้นไปอีกนั่นหมายถึงว่าสัตว์นรกจะมาเกิดมากเมื่อสัตว์นรกมาเกิดมากแล้วคนที่มันยังพอมีดีอยู่แล้วมันจะยิ่งอยู่ลำบากไปใหญ่เมื่ออยู่ลำบากแล้วกำลังความดีมันอ่อนอินทรีย์มันอ่อนสุดท้ายมันก็ต้องแพ้ภัยให้กับพวกมารเช่นผู้ที่มีตระกูลต้องไปสวามิภักดิ์กับผู้ที่ไม่มีตระกูลนั่นเองเป็นไปตามคำทำนายที่พระศาสดาท่านได้ตรัสไว้ในสุภนิมิตของพระเจ้าปเสนทิโกศลนั่นเอง น้อมกราบในโอวาทธรรมคำสอนครูบาอาจารย์เหนือเศียรเกล้าขอขอบพระคุณและขออนุโมทนาสาธุกับที่มาเนื้อหาข้อมูลจากเพจธรรมะมหัศจรรย์ตามรอยธรรมสมเด็จโตสถานปฏิบัติธรรมพรหมรังสีมาณที่นี้และขอขอบพระคุณท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีส่วนในการรับฟังนะคะถ้าหากว่าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ